สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกับมิ้นเช่นเดิมค่ะวันนี้มิ้อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย6 8แยก1นั่เนเองนะคะวันนี้มาอัปเดตรถนะคะที่พร้อมขายให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะคะวันนี้มาอัปเดตรถนะคะตัวโตโยต้ายาริสเอทีพนะคะสรุ่นนะคะตัวโฉมอ l ์นิวนะคะปี23 24 นะคะให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับด้านซ้ายมือนะคะในหน้าจอนะคะสีแดงนะคะทะเบียน3538ตัวนี้เป็นยาลิทเอทีฟหนะคะตัวพรีเมียมลักชวรี่นะคะหรือเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยอีกหนึ่งตัวนะคะสีขาวนะคะขวามือนะคะที่ลูกค้าที่เห็นอยู่นะคะทะเบียน1569นะคะคันนี้นะคะเป็นสีขาวตัวนี้เป็นตัวยาลิทเอทีฟหตัวสมาร์ทนั่นเองนะคะสำหรับ2ตัวนี้นะ เป็น2รุ่นที่ค่อนข้างที่จะขายดีนะคะที่เพชรยนต์นำเข้ามาขายนะคะ2รุ่น2แบบ2สไตล์นะคะให้ลูกค้าได้ดูออปชันกันว่ามีออปชันหรือความแตกต่างกันประมาณไหนนะ,ะและบอกเลยว่า2คันนี้นะคะเป็นรถที่เข้าใหม่ใหม่น้อยได้รถปีใหม่นะคะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ได้อยู่ในโฉมวารันตีศูนย์นะคะใครสนใจนะคะกดติดตามเข้ามานะคะหรือว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์0 8 2ย์9 2 4 9 6 เดี๋ยวพาไปชมนะคะระหว่างตัวสมาร์ทกับตัวพรีเมียมลักชัวรี่ว่าความแตกต่างของตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะแต่ถ้าโฉมด้านหน้าในลูกค้าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะแทบจะไม่ต่างกันเลยตัวนี้เป็นโฉมตัวออนนิวเช่นเดียวกันมาตูตัวสมาร์ทก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะถ้าเป็นป้ายแดงนะคะขายอยู่ที่ประมาณ5 0าแสนเกบาทออกห้างป้ายแดงนะคะลูกค้าแต่ตัวนี้อยู่ในวันันตีศูนย์หายไปจากป้ายแดงแล้วราคาเกือบหายไปเกือบ 1สนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นเกือบสองแสนเลยนะสําหรับคันนี้แล้วก็ถ้าลูกค้าที่เครดิตดีนะคะสามารถจัดฟรีดาวได้ด้วยคันนี้นะคะไฟหน้าฟู LED มาให้นะคะไฟหน้าฟู LED นะคะกระจังด้านหน้าสีดําแบบนี้นะคะแล้วก็ได้สีเดิมแท้โรงงานรถพร้อมขายเรียบร้อยนะคะคันนี้เราตรวจสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้ายังอยู่ในวราวรวารตีศูนย์นะคะครบเลยล้อมแบกนะคะลูกค้าล้อมแบกได้เป็นล้อมแบกขอบ สินะคะจากโรงงานเช่นเดียวกันที่สําคัญคันนี้นะเป็นตัวฉลองเฉลิม 60ปีของ Toyota นั่นเองนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวลองของตัว a t ทีนะคะลูกค้านี่กระจกปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้ทุกตัวทุกรุ่นนะคะของ a t ทีรุ่นนี้นะคะลูกค้าจะเป็นตัว Smart NT t นะคะหรือว่าเป็นกุญแจแบบคี y l เลให้แบบนี้แล้วเดี๋ยวมาดูภายในบ้างนะสำหรับภายในนะคะตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบ สีดำนะคะแล้วก็เบาะหนังนะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ําตาลทั้งหมดเลยนะคะสําหรับคันนี้เป็นหนังสีน้าตาลนะคะด้านนี้คอนซงก็จะได้เป็นสีน้ําตาลแบบนี้เลย นะคะลูกค้าที่วางแก้วน้ำเนาะภายในนะคะได้พวงมาลัยวันติฟังก์ชันหน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเซตเลยนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังทูโทนแบบนี้นะคะจึงใยสังเคราะห์นะคะแล้วก็เบรกจะยังเป็นเบรกมือนะคะแบบนี้หน้าจอสามารถดูกล้องถอยหลังนะคะเชื่อมต่อ Apple c a r p เฟ่แอนดรอยออโได้เลยนะ,ะนี่และที่สำคัญคันนี้นะคะติดตั้งกล้องบันทึกหน้ามาให้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะยังไม่ได้มีแอร์นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะสําหรับเจ้าตัวสมาร์ทนะยังไม่มีแอร์เข้ามานะคะคันนี้ปี2022สจด23่นะคะราคาอยู่ที่469,000บาทนะคะสนใจทักเข้ามาได้เลย4 6 9 0 0 0ับาทเครดิตดีจัดฟรีดาวได้นะคะไฟด้านหลังเป็น LED นะคะไฟท้าย LED มาให้ครบเซตนะคะสนใจติดต่อทักแชทได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าจะทิ้งข้อมูลหรือ เบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะคะให้มินติดต่อกลับหรือว่า,าทักไอดีมาได้นะคะที่บ้านเขียวนะคะที่แอด0824692496ได้เลยนะอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้สำหรับคันตัวตัวลักช r รี่นะคะตัวนี้นะคะเป็นโฉมปี2023นะคะจด 24นะคะเป็นตัวพรีเมียมลัชชุรีนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะเลขใหม่อยู่ที่ประมาณ5เ,เลขรมาอยู่ประมาณ60,000โลนะคะคันนี้60,000โลเลยนะเรามาดูว่าคันนี้มีอะไรที่ออปชั่นที่เพิ่มเติมมาให้บ้างบอกเลยว่าคันนี้ใครที่มีงบเพิ่มใหม่อีกนิดนึงนะคะมินแนะนำเป็นตัว พรีเมียมลักชัวรี่เลยนะคะคันนี้เซนเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะไฟด้านหน้า,ฟาไฟ LED ไฟเลี้ยวไลท์ไกดิ้งมีมาให้นะคะลูกค้ากระจังด้านหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนว่า,าที่ระบายความร้อนให้นะคะเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้นะคะล้อแม็กขอบสิบหแม็กเดิมแท้โรงงานเหมือนกันนะคะเป็นลายเลยยางได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยนะคะตัวนี้สังเกตนะคะกระจกปรับไฟฟ้าและที่สําคัญที่ตัวกระจก จะเป็นสีดํานะคะแต่ถ้าเป็นตัวสมาร์ทหรือว่าตัวอื่นจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนี่นะคะสิ่งที่แตกต่างและสิ่งที่แตกต่างอีกทางหนึ่งนะคะตัวท็อปสุดมาพร้อมกับกล้อง360องศานะคะกล้อง360องศามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะผิวกันสาดติดตั้งมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะจะห่องเดิมติดสครับเพจนะคะเป็นเทปล่ามาให้นะคะ กุญแจเป็นแบบค e เลสสมาร์ทเอเช่นเดียวกันมาดูภายในบ้างนะคะภายในหรูหราอลังการมากนะคะสำหรับเจ้าตัวพรีเมียมลกชูรี่ลักูรักชูรี่สุดๆเลยนะภายในแตกต่างตั้งแต่สีเบาะแล้วก็สีของเบาะแล้วนะคะเป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างประตูนะคะตรงนี้จะเป็นลายแบบเคฟชาส,สวย เงาๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างตัวรถสวยง,งามมากภายในมาพร้อมไฟแอมเบรไลท์64เฉดสีภายในคอนโซลเป็นสีแดงนะคะภายในตัวนี้จะเป็นสีแดงแทบทังสิ้นเลยเบาะหนังสีแดงแบบนี้มาพร้อมกล้อง360องศาเบรกมือออโต้ออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบเซตนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple c u r p l a เ Android ได้เช่นเดียวกันนี่ตรงนี้นะคะลูกค้าถ้าลูกค้าเปลี่ยนสีเน่กงคืนสามารถเปลี่ยนได้64เฉดสี ะะแล้วก็กล้องนะคะตัวนี้จะเป็นกล้องอติดตั้งมาจากโรงงานกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันตัวนี้พวงมาลัยมันติฟังก์ชั่นระบบพุชคอนโทรล control, นะคะป้องกันการออกนอกเลนระบบป้องกันการชนครบเลยนะที่บอกว่าถ้าลูกค้ามีงบเพิ่มขึ้นให้แนะนําเป็นคันนี้เพราะอะไรหนึ่งรูปลักษ์ภายนอกและก็ภายในโชบเฉียวนะคะภายในได้เป็นสีแดงนะคะลักชัวรี่สุด,สด ออปชันตัวนี้จัดมาให้เต็มนะแต่ว่าอัตราความประหยัดน้ำมันมีเท่ากันนะคะประมาณ23.3กิโลลิตรนั่นเองนะด้านหลังตัวนี้นะคะมีแอร์หลังมาให้นะคะตัวนี้มีแอร์หลังมาให้แต่ว่าตัวสมาร์ทเนี่ยไม่มีนะแต่ตัวนี้มีแอร์มาให้นะคะลูกค้านี่เห็นไหมคะปี2.3เลขไมล์0 0 0 0นะคะลูกค้ากับราคาอยู่ที่5,49,000าะคะออกห้างใบแดง7 0 0 0 0สกว่านะคันนี้นะคะนี ใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้นะกล้องถอยหลังนะคะกล้อง360องศาเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้4จุดสำหรับเจ้าตัวนี้ไฟท้ายนะคะเป็นแบบว่าไฟไลท์ไกดิดงแบบว่าเป็นวิ่งๆนะคะมาให้แล้วก็ไฟท้าย full LED นี่นะบอกเลยว่าคันนี้ครบเซฟนะคะครบเลย ใครสนใจคันไหนอยากได้รุ่นไหนนะคะคอมเมนต์เข้ามาหรือทักเข้ามาได้นะคะหรืออยากอาสอบถามรุ่นอื่นหรือสีอื่นมีนะคะตอนนี้จะบอกเลยว่าตัวายาริสแอทิฟนะคะเข้ามาค่อนข้างที่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะลูกค้อาอาดูออปชันภายในนะคะสวยมากนะคันนี้นะคะเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำเนาะ มิมอนแก้วาน้ำให้นะคะระบบป้องกันความปลอดภยัย i อสต็ป้องกันการชนการลื่นถลายมีมาให้ครบเซ็ตเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์มาพร้อมสัญญาณเตือนนะคะ,ะมีระบบพุชคอนโทรลด้วยนะและที่สำคัญตัวนี้นะเครื่องเสียงนะคะจะสามารถที่จะปรับเป็นแบบ p i โอเนียได้ด้วยนะคะเป็นตัวเดียวเลยนะคะที่สามารถที่จะปรับเครื่องเสียงเป็นแบบระบบไพโอเนียนะคะไพโอเนียนี่ยคือว่าสามารถที่จะ ทำให้เครื่องเสียงนะคะเพาะขึ้นนะคะทุ้มขึ้นหรือว่าลูกค้าสามารถที่จะปรับโหมดให้ดูฟังเพลงได้สมูทหรือว่าฟังเพลงได้เพาะขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอื่นของตัว A t ทีนะ่าจะเป็นแบบว่าเครื่องเสียงแบบ j จ l นั่นเองนะคะสนใจรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลสายตรงได้เลยนะคะที่เบอร์0ูนย์ป 4692496ได้เลยนะคะวันนี้มีจอดให้บริการแล้วนะอยู่ที่เพชรยนต์สนใจตัวสมาร์ทนะคะราคาประมาณ469,000นะคะเป็นคันนี้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ออปชั่นแล้วก็ตัวที่ลักชูรี่ขึ้นขึ้นมานะคะเป็นตัวยลิตเอทีพีเยมลักชูรี่เป็นสีแดงคันนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้มาอัปเดตรถที่พร้อมขายให้ลูกค้าได้ดูกันในสายของอีโก้ค่ะสายประหยัด สายซิ่งสายสปอร์ตให้ลูกค้าด้ด้นะคะสนใจพักแชทหรือทิ้งข้อความติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ